สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เมื่อเรามีของเล่นที่มีชีวิตเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีพลังช่วยเราได้ แล้ววันนี้จะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนเป็นของเล่นกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูของเล่นของเรากันเลย จะบอกว่าทุกคนพี่เคเนี่ยเขาเปิดช่อง YouTube ใหม่แล้วนะ ชื่อช่อง K Lego Toy ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนชอบต่อเลโก้แล้วก็ช่วยไปกด subscribe ให้ช่องใหม่ให้พี่เคนด้วยนะ ส่วนลิงก์ช่องใหม่ของ K Lego Toy เนี่ยพี่ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description นี้นะคะ สามารถกดเข้าไป subscribe ได้เลยสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นต่อเลโก้เป็นแฟนของเลโก้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูช่องพี่เคนด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องของเล่นของเรานะคะ ซึ่งก็ mod นี้นะคะ มันชื่อว่า Toy Pet ค่ะ แล้วก็การที่เราจะได้ของเล่นพวกนี้มาเป็นของเรานะคะ เราจะต้อง craft กล่องสมบัติ Lucky Block กันก่อน ก็จะต้องใช้ทองแท่งค่ะ เข้าไป craft แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยเศษทองนะคะที่เป็น nugget ค่ะ เข้าไปใส่สี่ช่องแบบนี้ แล้วก็ใส่เพชรลงไปค่ะ เราจะได้ Lucky Block มาค่ะ หรือว่ากล่องสมบัติ Lucky Block นะคะ
ว้าวนี่มันกล่องของเล่นนี่นะ
หลังจากที่เราได้กล่องมาแล้วเนี่ย เราก็มาลองเปิดดูนะ เฮ้ยทำไมมามา random ได้นักมวยเหรอ
อ้าวเฮ้ย ฟันหลอด้วย
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นการปลดล็อก unlock ของเล่นของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มมันต่อไป random ออกมาขอให้ได้ตัวดีเฮ้ยโชคดีเนี่ยว่าพี่เคนไม่ได้เปิด ถ้าพี่เคนเปิดแล้วก็มีหวังเกลือแง่ๆเลย
อะโดถ้าพี่เคนเปิดก็ต้องแจ็คพอตแตกอะดิ
เมื่อกี้ได้หุ่นยนต์อวกาศจะสุ่มมันต่อไป random ตอนนี้ได้หมากระดกยูนิคอร์น <laughs> น่ารักมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานมันดูดีกว่านะว่าของเล่นของเราเนี่ย มันมีชีวิตยังไงนะ แล้วมันจะช่วยเราสู้ยังไงได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารีวิวของเล่นที่เป็นของเล่นเฉยๆกันก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานของเล่นเด็กค่ะ
ว้าวน่ารักจุงเบยเออเดี๋ยวก่อนนะเราโตขนาดนี้จะต้องนั่งสามล้ออีกเหรอ
มันคือของเล่นจักรยานสามล้อ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสามล้อมาและจ้ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มันก็จะมีบัฟกระโดดสูงให้เราด้วยนะ ดูดิ น่ารักมากเลย แล้วก็มีเกาะด้วยนะ โอ้สุดยอด
ไปเลยยาฮูตีลังกาไปเลย
แล้วก็ของเล่นอันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าใบพัดไม้ไผ่อย่างเงี้ยล่ะ คล้ายๆกับใบพัดของโดเรมอน แต่ว่าเราจะต้องใช้ถือกันนะ มันไม่ได้แบบว่าติดบนหัวของเรา เวลาถือเนี่ย ก็จะสามารถกด space bar แล้วก็บินได้ แล้วเราก็สามารถจะบินไปที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการ
ยาฮู ไปเลย
และเวลาลงจอดที่พื้นน่ะ มันก็มี slow falling เนี่ยนะ ก็คือลงจอดเนี่ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่ยักษ์
เราก็จะไม่โดน damage กระแทกพื้นนะคะ
ว้าวสนุกจงอันเนี้ยเจ๋ง
แต่ว่ามันไปไวมากเลยนะ อ๋อ มันบินปล่อยล่ะ ดูดิ
แต่อย่าเผลอปล่อยมือตกมาตายแอกเลยนะหน้าตาไม่ค่อย
<laughs>
safety เลย
โอเค เรามาดูของเล่นของเราอันแรกกันดีกว่าค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นกล่องตัวตลกดนตรีนะ
อุ้ย Toy Story นี่นะอุ้ยน่ารักจุงเบยอะจุ๋ยเออ
มันก็จะคล้ายๆเอา
เออเออตุย
คล้ายๆกับของเล่นของ Toy Story นะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำพี่เคนทำไมเนี่ย
ตัวนี้มันคล้ายๆกับกล่องดนตรีตัวตลกนั่นแหละ
ไปโกรธมันแต่ชาติปางไหน
มันออกมา jump scare ได้ด้วย มันก็สามารถช่วยเราสู้ค่ะ
ไอเราก็นึกว่าจะมาเล่นกับพี่เคนโอ้โหอยู่ดีก็ตุยเย่เลย
ดูดิตัวมันติดสปริงด้วยนะ เฮ้ยตัวนี้มันน่ารัก น่ารักแถมโหดด้วยนะ
น่ารักไปเก็บไปดิ
<laughs> เอ้ยมันเข้ากล่องไปแล้วมันออกจากกล่องออกมาตุ้งแช่เลย <laughs> แต่ลองตีน้องหมาดิเอ้ยมันกระโดดตามมาเอ้ยลงกล่องก่อน
แล้วก็ตู้แช่
<laughs> น่ารักมากเลยตัวแรกเนี่ยแล้วก็มันไม่ทำ damage กับเจ้าของเลยนะแต่ว่ามันอาจจะทำ damage กับ player เพื่อนของเราก็ได้ต่อไปนะคะก็จะเป็นไดโนเสาร์ค่ะเป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะเฮ้ยน่ารักอะดูดิเฮ้ยมันคือ T-Rex ย่อส่วนเป็นของเล่นนะเปล่า
โอ้โหท่าทางจะดุนะเนี่ยดูเขี้ยวสิ
อันนี้น้องใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยใส่แบตเตอรี่กี่ก้อนเนี่ย <laughs> เอาล่ะเราจะให้น้องช่วยปกป้องเรานี่ดูสก่อนมันสามารถกัดได้วิ่งไปกัดแล้วมันก็มี skill คำรามด้วยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ช่วยพี่เคนด้วยเอออ๋อลอยลอยเออ
คำรามทีนึงเนี่ยลอยละลิ้วตกลงมาตุย
เออ ตี
เป็น skill ของของเล่นไดโนเสาร์นะคะก็คือเวลาน้องคำรามอ่ะพวกม็อบหรือว่า player ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะติดสถานะลอยถึงที่สูงนะคะแล้วก็ตกมาตุยที่พื้น
โอ้ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเลย <laughs> ไปดีกว่า
เอ๊ดูน้องคำรามนะพี่คำรามแล้ว
โอ้โหไม่น่าทำไมเราตุยโอ้โหสูงเลย
นี่เป็นไงเก่งเปล่า ต่อไปก็จะเป็นตุ๊กตายูนิคอร์นค่ะซึ่งน้องเนี่ยมาในรูปแบบของม้ากระดกน้องน่าจะขวิดได้นะเพราะว่าน้องมีเขา
ขอขี่หน่อยขอขี่หน่อย
ขี่ไม่ได้เป็นของเล่น <laughs> เอาล่ะจะลองให้น้องช่วยสู้นะน้องใช้วิธีขวิด
โอ้เสียดายจุง
<laughs> อุ๊ยทำ damage หมู่ด้วย
ว้าวอุ้ยหน้าตาน่ารักอย่างนี้แต่โหดนะ
แต่ว่าน้องตีเบาเนี่ยนะเอ้ยแต่ว่าน้องก็ขวิดรัวๆอยู่นะเฮ้ยเลือดลดเลือดลด
อ่ะแย่แล้วงานงอกแล้ว
ฮิวเลือดไม่ได้ซะด้วยเพราะว่ามันเป็นของเล่นนะเนาะ
ตีเบาเกิน
เขาทำเหมือนกับว่าของเล่นเนี่ยมีความเสื่อมนะคะมีการพังได้เนาะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่ฮิวเลือดลงมานะคะต่อไปก็จะเป็น octopus ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นของเล่นปลาหมึกแบบมีเชือกดึงด้วยนะ
โอ้ยมีเชือกให้ดึงด้วย ดึงแล้วมันจะพูดได้ใช่ปะเหมือนวูดดี้ไง
ตัวนี้มี skill นะมี ability เดี๋ยวมาดู ability ของน้องก่อนนี่น้องแบบว่ามีคล้ายๆกับ ability แบบเสกน้ำได้นะคะทำให้จมน้ำได้นะ
โอ้โหน้องโหดเหมือนน้องพ่นน้ำใส่เลย
ใช่เจ้าพวกม็อบเนี่ยมันก็จะติดแบบหายใจไม่ออกตุยนะเฮ้ยแม้แต่โจรน้องก็สังหารได้เฮ้ยทำไมปลาหมึกของเราโหดจุงแล้วก็ต่อไปค่ะ warrior ค่ะตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่านักรบหรือเปล่านี่ตุ๊กตาอัศวินนักรบตัวนี้มันถือดาบนะคะมันจะมีท่าฟันด้วยนี่กระโดดฟัน
โอ้โหกระโดดฟันยังกับอัศวินแน่
แต่ว่าน้องจะวืดบ่อยนะเหมือนกับว่าน้องเล็งไม่แม่นสักเท่าไหร่นี่แต่ว่า
นี่มันตุ๊กตาผู้กล้านี่นะ
damage ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องแทงหลายรอบเลยนะ
อาจี เฮ้ยไอ้น้องฟันไม่โดน <laughs> เอาแว่นหน่อยไหม
น้องเล็งยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยู่นิ่งอะนะ
อาจจะตาไม่ค่อยดีนะอย่าฟันมาโดนพี่เคนก็พอแล้ว
เอ้ยน้องไม่โดนอีกรอบนึงอีกทีนึงนั่นแหละอย่างนั้นเก่งมาก
อุ้ยพี่เคนละเสียวเหลือเกิน
ยังไม่ตุยน้องฟันไม่โดนน้องพลาดน้องวืดน้องวืดนี่ไงฮะไงล่ะตุ๊กตาอัศวินของเขาแล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะจะเป็น Spaceship ค่ะเอิ่มหน้าตาของน้องเนี่ยมันเหมือนยาน Star Wars เลยนะของเล่นยาน Star Wars
ว้าวนี่มันยาน เอ็ก วิงนี่นะ
เขาบอกว่าน้องยิงปืนเลเซอร์ด้วยนะแต่ว่าเอิ่มต้อง cooldown นิดนึงนะเอาล่ะเดี๋ยวน้องก็จะลอยตัวสูงขึ้นรอน้องบินก่อนนั่นไง
โอ้โหสุดยอดอือหือดูยิงสิ
ลองเจ้าพิกกินดูดิ ยิงจรวด missile ออกมาเลยนะ รุนแรงรุนแรงเฮ้ยถ้ายิงโดนนี่ตุยนะ
โหดเกิน
นี่ยิงรัวๆเลย
โอ้โหลองคิดดูดิถ้าเรามีทั้งกองทัพจะโหดขนาดไหน
นั่นนะดิ มีแค่อันเดียวก็โหดแล้วนะ นี่ลองเจ้าฮัทดิ เฮ้ย มันยิงได้สบายๆเลยนะแล้วมันได้เปรียบไปนะ มันบินอยู่กลางอากาศนะมันก็ยิงลงมา แต่พวกม็อบมันก็เลยสู้กลับลำบากมากเลยนะไอ้สุดยอด อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วต่อไปค่ะจะเป็น astronaut ค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับหุ่นยนต์อวกาศนะคะ
ว้าวนักบินอวกาศเหรอ
หรือว่านักบินอวกาศนี่แหละ
น่ารักจุงหัวกลมบักเลย
แต่ต้องดู skill ของน้องก่อน น้องมี ability อะไรหรอเหมือนกับว่าน้องยิงแบบกระสุนอวกาศใส่ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ
นี่มันบัสไลเยียร์นี่นะ
เฮ้ยเกือบถูกเกือบถูกเกือบใช่แล้วใกล้เคียงใกล้เคียงอ๋อดูยิงใหญ่เลยอ่ะกระสุนน้องก็แรงใช้ได้นะ ต่อไปจะเป็น rubber duck ค่ะ เออตุ๊กตายางเป็ดนะ มิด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 
ว้า ว น่ารักจุง
น้องแจกเพชรด้วย
อุ้ยมีบัฟด้วยเหรอ
น้องก็จะขุดหาเพชรให้เราด้วยนะแล้วน้องก็จะมี buff รีเลือดให้เราด้วย น้องจะคอยรีเลือดแล้วก็ช่วยเราโจมตีนะคะ แต่ว่าน้องจะ random buff มาให้เรานะ
เห็นแล้วอยากแช่น้ำเลย
ลองดูกับโจรดิ พอดีเลย เราได้ buff แบบโจมตีแรงพอดีเลยนะเฮ้ยสุดยอดอ่ะ ตัวนี้มันน่ารักแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะ ต่อไปค่ะจะเป็นหุ่นยนต์ robot ค่ะ เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ robot ของเรานะคะ ของเล่นอันเนี้ยเขาบอกว่ายิงแรงนะ เขามีปืนอยู่ที่มือด้วยนะ เหมือนจะเป็นปืนเลเซอร์ด้วยแหละ
ไหนลองยิงสีโอ้โหชาร์จพลังด้วยโอ้โหลูกเบลเลอร์เลย
นี่ชาร์จแล้วก็ยิงเป็นไงล่ะ เฮ้ยเท่ไม่แพ้ Titan Speakerman เลยนะ
ว้าวโหดเกินไม่นึกเลยนะว่าจะโหดขนาดนี้เอาแล้วชาร์จแล้วตุ้มโอ้โหระเบิดตุ้ม
ไม่ทันได้สู้เลยดูดิตุยละ
เดี๋ยวได้ยิงวืดมาโดนพี่เคนทีเดียวนะ
แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปนะอาจจะรับมือไม่ไหวนะ
ไหนลองยิงอีกซิเอาอีกเอาอีก
ลองอีกทีดิอยากเห็นน้องชาร์จแล้วก็ยิงตี
นู่นนู่นหันไปทางนู้นนะอย่าหันมาทางนี้นะ
น้องวืดน้องวืดเอาไม่เอาไม่มันวืดมันวืดนี่ไงล่ะ
<laughs> โอ้โห เฉียดพี่เคนไปนิดเดียว
จริงๆทีเดียวก็ตุยนะ แต่ว่าเมื่อกี้น้องยิงวืด ต่อไปนะคะก็จะเป็นตุ๊กตาลิงจ๋อค่ะ รู้สึกว่ามันจะตีฉาบเลยนะ เจลลี่ชิป
โอ้ยน่ารักจุงตุ๊กตาลิงน้อย
นำน้องโจมตีด้วยฉาบนะ เอาฉาบตี <laughs> จะมีคล้ายๆกับเออเสียงฉาบนะคะ ดังเพ่งอะไรเงี้ยเออคล้ายๆกับโจมตีด้วยคลื่นเสียงฉาบนะคะ
ว่าดูน้องดิน้องตีใหญ่เลย
แต่ว่าน้องเดินช้านะ น้องก็จะวืดบ่อยนะคะ แล้วก็โจมตีเบาด้วยแหละ
จะโดนไหมล่ะวันนี้
นั่นนะดี ดูดีไม่โดนละโอ้เหมือนจะโดนแต่ไม่โดนนะ
<laughs> อีกนิดเดียวสู้เขาพี่เกมเป็นกำลังใจให้
นี่โดนแล้วโดนแล้ว กัดด้วยกัดด้วยเฮ้ยลิงกัดลิงกัด เฮ้ยลิงมันกัด <laughs> เฮ้ยมันไล่ตีแล้ว เอาฉาบตี <laughs> อุ้ยไม่โดน กว่าจะโดนก็หลายทีอยู่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวมังกรดราก้อนค่ะ เป็นของเล่นมังกรดราก้อนสีฟ้านะ
ว้าวตัวนี้อย่างเท
น่ารักมากเลยนะ
่
ตัวนี้ก็ยิงไฟยิงสายฟ้าได้ค่ะ เขาบอกว่าเท่มากเลยนะ
สุดยอดเลยตัวเนี้ยจะโหดสุดหรือเปล่า
เอาละ ลองโจมตีดูดิ โอ้โหเสกสายฟ้าไฟฟ้าผ่าได้ด้วย
โอ้โห อื ม
ไม่ไหวนะเพราะว่าเราโดนลูกหลงไปด้วยอะดิ
มีทั้งสายฟ้ามีทั้งไฟนะเดี๋ยวหันมาทางนี้เลยนะ
แต่ว่าน้องเลือดน้อยนะแล้วน้องก็กัดได้ด้วยเฮ้ยมันกัดได้ด้วยนะเมื่อกี้
ตาแป๋วเชียว
ขอบอกว่าโหดจัดๆเลยนะตัวนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นตุ๊กตาไขลานค่ะตัวนี้เป็นตุ๊กตาเต้นรำไขลานนะคะนี่เดี๋ยวดูนะนี่ข้างหลังอะมันจะมีไขลานด้วยแหละแล้วน้องจะมีท่านะคะท่าน้องเป็นท่าเต้นรำบัลเล่ค่ะเดี๋ยวดูนะนี่เป็นไงน่ารักเปล่า
น่ารักเวอร์โห
ฮิวเลือดแล้วก็สามารถที่จะแบบว่ามี
หมุนติ้วเลย
skill แบบเตะดงเจ้าพวก mob monster นะลอยอยู่ที่สูงแล้วก็ตกลงมาตุย
นี่ท่ายากท่ายาก
นี่หมุนแล้วหมุนแล้วเป็นไงล่ะ
ท่าระบำดอกซากุระ
นี่เป็นไงตกลงมาตุยนะ
โอ้ถอยก่อนถอยก่อน อย่ามาหมุนตรงนี้นะ
มาไม่ถึงตัวเนาะ <laughs> มันเป็น damage หมู่เนาะนี่ลองเจ้าบูทดิ
เอาเลยลุยเลยเอ
นี่บูทพี่กิน พี่กินบูท
อโดนแล้วช่วยพี่เคนด้วยเออเออไม่รอด
อ้าวพี่เคนโดน damage แทนน้องวืดน้องวืดเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่เอ้ยมันวิ่งไวมากเลยจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยชีวิตช่างโหดร้าย
เฮ้ยน้องมาช่วยเราแล้วโอ๊ยตกลงมาทีเดียวตุยสุดยอดไปเลย
ว้า วโหดจุงเบย
ทั้งสวยทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งเก่งมากเลยนะต่อไปนะคะจะเป็นของเล่นรถบังคับค่ะนี่ไงค่ะน่ารักเปล่าเป็นของเล่นรถบังคับนะแต่เราไม่ต้องใช้รีโมทนี่เลยน้อง automatic อยู่แล้วเอ้ยอัตโนมือปะเนี่ย <laughs> เอ้ยนั่น
น้ำถ่านหมดเปล่า
ไอ้น้องกำลังซิ่งบ้านอยู่
อ๋ออ๋อติดพิษติดพิษโอ้พิษมาจากไหน
ดิบล้อดิบล้อน้องดิบล้อได้ด้วย
โอ้ย น้อนปล่อยควันด้วยดูดิเวลาน็อตดิป่ะพี่เกนติด พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ย
ใช่น้องมีควันพิษด้วยมันจะทำให้พวกม็อบนะคะหรือว่า player ที่อยู่ข้างๆเนี่ยติดพิษไปด้วยค่ะติดพิษแล้วน้องก็จะแบบชนจนกว่าจะตุยนะ
โอ้ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีแบบควันพิษด้วยแหละว่าตัวแค่นี้มีควันพิษด้วยดูดิไอ้เป็นควันมาเลยอ่ะมีท่อไอเสียด้วยอ่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้าหมีแบร์นะคะซึ่งของเล่นเราทุกอันเนี่ยมันก็จะติดตามเราไปทุกที่เลยนะถ้าน้องยังไม่ตุยอะเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีค่ะ
อุ้ยน่ารักน่ากอดขอเอาไปนั่งกอดหน่อยได้เปล่า
น้องชกได้ดูดิ
ฮะจริงนี่เฮ้ยหมีกังฟู
น้องควรน้องควร ใช่มีกังฟูหรือว่าน้องควรนี่แหละ
<laughs> นี่มันกังฟูแพนด้าปะเนี่ย
<laughs> น้องควรได้เดี๋ยวลองเลยนะ
โอ้โหต่อยทีเดียวเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวลองอีกทีลองอีกทีนี่เลยนี่เลยให้น้องควร
น้องหมีสู้เขาอ้าวต่อยวืด
นี่เดินไปต่อยแต่ว่าน้องวืดน้องวืด
ต่อยกลางอากาศก็มีนะ
เพราะว่าเราหมุนตัวบ่อย <laughs> นี่น้องตามมาต่อยแล้วโอ้โหน้องหมัดไวมากลองมาข่วนเจ้าตัวนี้ดิหมีมันก็ต้องข่วนดิลองดิเฮ้ยน้องข่วนใหญ่เลย
โอ้โหเรียบร้อย
ไว้สุดยอดน่ารักมากเลยต่อไปนะคะจะเป็น fighter ค่ะเออแม่เจ้าตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาต่อยมวยนะลูกศิษย์บัวขาวบอกแล้ว
โอ้โหดูกล้ามสิ <laughs> กล้ามเป็นมัดๆเลย
ตัวนี้มันไม่น่ารักมันเหมาะกับผู้ชายอ่ะมันเหมาะกับเด็กผู้ชายอ่ะ
ฟันหลอด้วย เดี๋ยวพี่เคนก็ไม่เอา
แต่ว่าเด็กผู้หญิงไม่เหมาะนะเฮ้ยมันต่อยมาเฮ้ยมันใส่นวมแล้วมาต่อย
โอ้โหทุบคู่ด้วยไม่กล้าเข้าใกล้เลยงานนี้เดี๋ยวจะโดนไปด้วยนะ
มีท่า smash คืนด้วยนะ นี่ต่อยต่อยต่อยเสร็จ smash คืนด้วยเฮ้ยมันเหมือนโกเลมเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยหมัดหนักดีอ่ะแต่ลองกับโจรดิ น่าจะสู้กับโจรได้สบายๆนะ เฮ้ย ประมาณแบบสามทีน่าจะตุยนะ
ว้าว ต่อให้หน้าตาไม่น่ารักแต่ก็โหดอยู่นะ
เฮ้ยมันล้มโจรได้ <laughs> แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะก็คือ Baby Dragon ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นยานพาหนะขี่ได้ด้วยนะ
ตัวนี้เราจะได้มาหลังจากที่เราปลดล็อกสัตว์ครบทุกตัวนะ
เราก็สามารถขึ้นขี่แล้วก็สามารถจะบังคับให้น้องเนี่ยพาเราบินได้ค่ะ
ไปกันเลยยาฮูบินเลยนี่ยิงได้ด้วยอุ้ย
คลิกขวานางก็จะยิงพลังของ Ender Dragon ออกมานะ
ดูพลังสิอย่างสวยเลย นี่แน
แต่พ่ลังน้องสวยกว่าเดิม ดูดิ เป็นออร่าสีม่วงอ่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเขาลองมั่ง นี่เลยไปเลยเจ้า Baby Dragon โอ้ยไม่อยากให้โตเลยดูดิ มันน่ารักอ่ะ
เล็กๆจริงๆแล้วนะน่ารักดีออก
เดี๋ยวจะให้น้องยิงนะ เล็งแล้วก็ยิง ไอ้พวกม็อบที่อยู่ที่พื้นหรือว่า player เนี่ยตุยหมดเลยนะ เพราะว่าน้องแรงมาก damage น้องเนี่ยแรงมากๆเลยนะ ดูดิ โอ้โหถ้าอยู่ใกล้ๆนะไม่รอด เพราะว่า damage น้องแรงพอๆกับ Ender Dragon เลยนะ แบบว่ายิงปุ๊บอะมันสลายปั๊บเลยอะดูดิ
แถมสวยด้วยนะ จิ้วจิ้วจิ้ว
ลูกไฟน้องก็สวยด้วย แต่ว่า player ไม่เป็นไรนะ ไม่โดน damage เนาะ แต่ว่าอาจจะโดน damage ของกันและกัน
ไหนดูดิจะมีดีแค่สวยหรือเปล่า
แถมพาไปบินที่ไหนก็ได้
มาตรงนี้นะ ยิงมาเลย ยิงมาเลย
ลองใช้กับเจ้าฮัทดิ ขอยิงอีกรอบนะนี่
โอ้โหเดี๋ยวหลบก่อนเออคือเออไม่รอดเออ
ยิงระยะเท้าพ้นเลย
นี่พี่เคนว่าไกลแล้วเนี่ย
มันทำ damage ไกลอยู่ตามรัศมีของลูกไฟนั่นแหละ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod ของเล่นไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod ของเล่นแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย